สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีธนู หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้เป็นราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่องนี้นะคะเราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ทราบลัคนาแล้วก็ต้องการดูตามลัคนาค่ะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างนะคะ การทำนายครั้งนี้นะคะ จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ดังนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วค่ะ แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัว และถ้าใครนะคะ ต้องการที่จะติดต่อลูกตาลเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดใต้คลิปด้านล่างเลยค่ะยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจลูกตาลด้วยค่ะ เดือนนี้นะคะ ชาวราศีธนูจะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณนะคะ เป็น Page of Wands นะคะ มี สองถ้วยค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ Queen of Swords นะคะ เจ็ดดาบนะ มี Page of Swords ค่ะ มี สิบ ถ้วยนะคะ แปด เหรียญนะคะ หก ดาบ และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Page of Cups ค่ะลูกตาลมองว่าชาวราศีธนูในเดือนนี้ค่ะ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ พัฒนาทักษะไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะ ในด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ หกดาบขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าอุปสรรคปัญหาของคุณที่เคยมีมาเนาะ มันกำลังคลี่คลายผ่อนคลายไปในทางที่ดีนะคะ การงานจริงๆอ่ะ มันไม่ค่อยต้องห่วงคุณสักเท่าไหร่เนาะ สำหรับงานที่คุณทำเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะคุณนะคะจะทำได้ด้วย skill ของคุณที่มีเนาะคุณมีคนรัก คุณมีครอบครัวเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Page of Wands นะคะ แล้วก็มี Page of Swords ขึ้นมาด้วย ลูกตาลมองว่านะคะ คุณจะมีทัศนคติที่ดีนะคะ คุณจะมองหาช่องทางในการทำเงินใหม่ๆนะคะ มองหาโอกาส มองหาในสิ่งที่คุณจะต้องการเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเนาะที่เป็นไพ่เด็กแล้วเป็นจุดอ่อนของไพ่เด็กเลยอะค่ะ ก็คือเรื่องของประสบการณ์ค่ะ ใช่ค่ะ คุณมี passion ที่จะทำนะคะ ใช่ค่ะ คุณมีแรงที่จะทำ แต่บางครั้งอะค่ะ ประสบการณ์ของคุณยังน้อยมากๆค่ะ ลูกตาลอยากให้คุณนะคะ กลับมารับฟังความ ความเป็นห่วงใยของครอบครัวของคุณเนาะ หรือว่ามีอะไรเนี่ยปรึกษากับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะดูดุนิดนึงนะ แต่ว่าเชื่อเถอะค่ะว่าเขาเองอะค่ะทำทุกอย่างด้วยความหวังดี มีเจตนาที่ดีนะคะ เขาจะคอยช่วยเหลือ support คุณได้นะคะ Queen of Swords แล้วก็ Page of Swords ขึ้นมาพร้อมๆกันนะคะ สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังเป็นสิ่งแรกเลยนะคะ คือการมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ค่ะ บางครั้งอะค่ะ เราก็มีเหตุผลนะคะ ผู้ใหญ่ก็มีเหตุผลค่ะ เราเราสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้นะคะ แต่ว่าตาลมองว่าชาวราศีธนูอะค่ะจะต้องแก้ไขในเรื่องของการสื่อสาร บางครั้งการสื่อสารของเราค่ะ มันอาจจะยังขาดความนิ่มนวลเนาะลองปรับเปลี่ยนเนาะทำตัวเป็นเด็กที่น่ารัก ลองปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ คนที่บ้านแล้วก็คนรักของคุณเนี่ยจริงๆช่วยเหลือ support นะ และอีกอย่างหนึ่งเนาะที่อาจจะต้องเตือนกันไว้นะคะเจ็ดดาบขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะโดนหลอกโดนโกงได้เหมือนกันนะ ในเรื่องของการงานถ้าทำงานประจำอะค่ะ มันอาจจะหมายถึงการที่ถูกขโมยผลงานก็ได้เนาะงานของเราที่เราเคยทำไว้นะคะ ผลงานที่เราทำไว้พอถึงเวลาปาโดนปาดหน้าเค้กไปก็ได้เหมือนกันนะ ในส่วนของเจ้าของกิจการนะคะ หรือว่าฟรีแลนซ์เนี่ยระวังโดนเบี้ยวค่าตัวเนาะหรือว่าจะเป็นการที่ระวังการคอร์รัปชันระวังการทำอะไรลับหลังนะคะทำให้คุณเสียหายได้นะคะ หรือบางคนนะคะคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการทำอะไรลับๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเสียหายสำหรับคุณได้นะคะสองถ้วยขึ้นมานะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้ค่ะ คุณอาจจะเจอกับ partner หุ้นส่วนที่ดีนะคะ Two of Cups ขึ้นมานะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้ค่ะ คุณอาจจะได้เจอกับเพื่อนร่วมงานที่ดี คู่ค้าที่ดีเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะเป็นหุ้นส่วนมาคอยแบ่งเบาภาระของคุณก็ได้ค่ะ คุณอาจจะหาคนที่มี skill ที่แตกต่างเนาะหรือมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า มาคอยแนะนำให้คำปรึกษากับคุณได้ค่ะ Wheel of Fortune แล้วก็ใบสรุปเป็น Page of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าในที่สุดแล้วนะคะ คุณจะพัฒนา skill ของคุณค่ะ โอกาสจะเข้ามาหาคุณได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีโอกาสในการเริ่มต้นธุรกิจได้ค่ะสำหรับคนที่สมัครงานไว้นะคะ เดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ แต่อย่างหนึ่งเนี่ยคืออยากให้คุณดูเอกสารสัญญาดีๆ เพราะว่าเจ็ดดาบขึ้นมาด้วย บางครั้งเนี่ยคุณนะคะจะต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาให้ดีเนาะ อย่าให้เขาเอาเปรียบเราได้นะคะ ในเรื่องของการเรียนนะคะ พี่ลูกตาลมองว่า เดือนนี้เนี่ยน้องๆชาวราศีธนูค่ะ ถ้าเป็นวิชาปกติที่เราเรียนๆกันเนาะพี่ตาลมองว่าเราเองอะค่ะทำได้สบายอยู่แล้ว ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ทุกอย่างทุกคนคลี่คลายได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือกิจกรรมก็ตามนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ แต่ในส่วนของโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ หรือการเรียนคอร์สระยะสั้น หรือว่ามีวิชาอะไรที่เป็นวิชาเสริมต่างๆเนาะ น้องๆเองค่ะมี passion ในการเรียนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือเรื่องของประสบการณ์นะ อย่าไปเถียงทะเลาะกับอาจารย์เขาละ <laughs> จริงๆอะค่ะ อาจารย์เขามาอาจจะเจออาจารย์ที่ดุนิดนึงนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าที่ครูที่อาจารย์เขาแนะนำอะค่ะ เขาแนะนำเพราะว่าเขาหวังดีกับเราจริงๆนะคะ เขาจะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรนะคะ พัฒนาศักยภาพของน้องๆไปในทิศทางที่ดีได้ค่ะ ในบางคนเนี่ยอาจจะมีความหวังความฝันอะไรใหม่ๆนะคะ อยากจะลองเรียนอะไรใหม่ๆเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ เจ็ดดาบขึ้นมาเนาะ สำหรับเรื่องการเรียนเนี่ยพี่ตาลมองว่าบางทีผลงานของเรากับเพื่อนเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกันเนาะ บางครั้งเลยอาจจะดูเป็นการขโมยผลงานก็ได้ หรือในส่วนของ เอกสารรายงานนะคะ ชีตต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังหายนะคะในช่วงนี้สองถ้วยแล้วก็ Page of Cups เป็นใบสรุปนะลูกตาลมองว่าน้องๆจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ มันเป็นได้ทั้งหนังสือทั้งอาจารย์ หรือว่าจะเป็นเพื่อนของเราเนาะเป็น buddy ช่วยกันติวอย่างเงี้ยค่ะก็ได้จะพัฒนาศักยภาพของเราทำให้เราเปิดโลกไปอีกใบหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้นะคะสำหรับเดือนนี้ ในด้านของความรักนะคะ คนโสดเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะมีคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม หรือว่าจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณนะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกับคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องให้ระมัดระวังนิดนึงเนาะก็คือเจ็ดดาบที่เข้ามานะคะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคนคนเดียวนะ ฉะนั้นก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างบางเดี๋ยวนี้ค่ะ คนหลายคนนะอยู่ในสถานะของคนคุยเนาะสำหรับคนโสดอะค่ะ คุณก็เลือกได้ค่ะว่าคุณจะคุยกับคนที่คุยหลายคนไหมหรือว่า status แบบไหนที่คุณ happy เนาะแต่ตาลมองว่าเดือนนี้ค่ะ จะมีการแบบเริ่มต้นคุยๆกันได้ก็คุยเป็นเป็นเพื่อนไปก่อนก็ได้ค่ะสำหรับเดือนนี้นะ ด้านคนมีคู่นะคะแปดเหรียญขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณเองอะค่ะจะโฟกัสมีเป้าหมายในชีวิตคู่ของคุณมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะต้องการที่จะเก็บเงินแต่งงานก็ได้นะคะสิบถ้วยขึ้นมาค่ะ ความรักของคุณเนี่ยเป็นแรงพลัง support คุณได้อย่างดีนะคะ ครอบครัวนะคะ คนรักคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยมีปัญหากันนะ ลูกตาลเชื่อว่าในเดือนนี้ค่ะ ปัญหาทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วนะคะไพ่ตรงกลางของคุณเป็น Page of Wands แล้วก็มี Wheel of Fortune นะคะ ลูกตาลมองว่าคุณเองอาจจะมี passion มองไปในระยะยาวมองเห็นอนาคตในระยะไกล พยายามปรับปรุงตัว พยายามดูแลทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีนะคะสองถ้วยขึ้นมาค่ะ รักของคุณอ่ะจะเป็นรักที่มีความเท่าเทียมนะคะ มี give มี take เนาะ มีความเสียสละเอื้ออาทรต่อกันค่ะเจ็ดดาบขึ้นมานะ ระวังอาการของการโกหกหลอกลวง บางครั้งอะค่ะ การที่คุณ พูดไม่หมดนะคะ คุณอาจจะคิดว่าฉันก็ไม่ได้โกหกอะไรอย่างเงี้ย แต่พอคนรักของคุณมารู้ทีหลังเนี่ย เขาก็อาจจะเสียใจได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะมีเด็กๆเข้ามาเนาะ มีคนที่แบบอายุน้อยกว่าพยายามเข้ามาในความสัมพันธ์นะ พยายามจะเสนอตัวเป็นชู้เป็นกิ๊กก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ คุณน่ะสามารถเลือกได้เสมอนะคะ ว่าคุณจะใช้ชีวิตยังไง แต่ส่วนตัวมองว่าถ้าคุณแลกนะ คุณจะไม่คุ้มมากๆเลยค่ะ Queen of Swords แล้วก็ Page of Swords ขึ้นมานะ ต้องระมัดระวังเรื่องปากเสียง บางทีการที่คุณพูดอะไรไม่หมด หรือว่ามีใครเข้ามานะคะ จะทำให้คุณกับคนรักของคุณน่ะมีปากเสียงกันได้นะคะ ไพ่สรุปของคุณเป็น Page of Cups ค่ะ ตาลมองว่าปัญหาเนี้ยมันเคลียร์ได้นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ คุณจะกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ใคร offer มาก็แล้วแต่เนาะ แต่ที่สำคัญคือถ้าเรารักคนของเรามากพอค่ะ เราจะจับมือกันแน่นๆ แล้วก็ผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะ เดือนนี้ลูกตาลอยากให้ชาวราศีธนูนะคะ ระมัดระวังนะคะในส่วนของเรื่องของการนั่งนานเนาะอาจจะเกิดการปวดเมื่อยเนื้อตัวได้ค่ะในบางคนนะคะอาจจะมัวแต่ทำงานเนาะจนอาจจะลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เหมือนไม่ได้แบ่งเวลาในการกินการนอนเนาะหรือการออกกำลังกายอะค่ะแต่มองว่าเนาะมันอาจจะดูเป็นเรื่องอะไรที่เล็กน้อยนะคะแต่ว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมันจะส่งผลกับเราในระยะยาวนะคะก็แนะนำว่าลองจัดสเก็ตด้วยเนาะลองลองจัดตารางชีวิตให้กับการดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้ในส่วนของการทำบุญนะคะเดือนนี้ลูกตาลแนะนำให้ชาวราศีธนูค่ะทำบุญในส่วนของการซื้อที่ดินเนาะอาจจะเป็นการแบบบริจาคหยอดตามตู้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะการบริจาคให้กับมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับแม่และเด็กเนาะมูลนิธิที่ส่งเสริมด้านครอบครัวหรือจะเป็นการบริจาคของที่เป็นคู่ๆก็ได้เหมือนกันนะคะแต่การทำบุญเนาะอย่างที่เคยบอกมาตลอดค่ะว่าจริงๆแล้วอะทำอะไรทำที่ไหนทำอย่างไรเนี่ยได้หมดเนาะแต่ว่าขอให้คุณนะคะทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของคุณได้เลยนะคะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนาะก็คืออย่าลืมทำบุญกับพระในบ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่บุพการีคนที่มีพระคุณกับเรานะคะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูทุกท่านค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าศีลเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ